บ้านไผ่ไปทางไหนจ้า
ตรงไปเลยจ้า
บอไปบ้านไผ่ไหม
เอาก็ยังว่าตรงไปเลย
ไปบ้านไผ่
ตรงไปเลยจ้า นี่ตรงไปเลย
ขอไปได้ไปเลยขอไปบ้านไผ่
เอา กานั่นล่ะคันเจ้าถอยหลังนี่เจ้าก็สิบ่ได้ไปอั่นบ้านไผ่บ่ล่ะถอยไปทางไปนี่บ่แม่นเจ้าคันเจ้าไปนี่ ตรงไปเลย
ไปบ้านไผ่แหม่
ก็ยังว่าตรงไปเลยนี่นะตรงไปเลยนี่นะ
ข่อยสิไปบ้านไผ่ขอยบ่ได้ไปเลย
ก็คอยบอกว่าให้ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลยแหม่ตรงไปตรงไปเลย
ไผ่แหม่ บ่ได้ไปเลยจะเว้ารู้เรื่องบ่เดี๋ยวนี้
เอา
จะบอกทางยังได้ดอก
เอา
ไปหัวปอดละ
ก็ตรงไปเลยแหม